iPhone 13 Series ทั้ง 4 รุ่น ถูกเปิดเผยราคาออกมาแล้ว รุ่น Pro รองรับ Refresh Rate 120 Hz ความจุสูงสุด1 TB iOS 5 อนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถลากคอนเทนต์ข้ามแอปต่างๆ ได้ iOS 5 เพิ่มทางเลือกใหม่ให้ผู้ใช้ พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า iPhone 13 Series ทั้ง 4 รุ่น ถูกเปิดเผยราคาออกมาแล้ว รุ่น Pro รองรับ Refresh Rate 120 Hz ความจุสูงสุด1 TB อัปเดตวันที่ 14 มิถุนายน 2021 แหล่งข่าวในประเทศจีน เผยราคา iPhone 13 Series ทั้ง 4 รุ่นออกมาแล้ว และสเปคล่าสุดใช้ชิป Apple A15 Bionic มีให้เลือก 4 รุ่นย่อย คาดราคาเริ่มต้นที่ 21,900 บาท งานอีเวนต์ช่วงกลางปีอย่าง WWDC 2021 ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กับการเปิดตัว iOS 5 iPadOS 5 macOS Monterey และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งอีกหนึ่งงานอีเวนต์ถัดไปของ Apple ที่น่าจับตามองนั่นก็คือ การเปิดตัว iPhone 13 นั่นเอง โดยคาดว่า iPhone 13 จะเปิดตัวในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ล่าสุดสื่อ mydriver.com ในประเทศจีน เผยภาพ render สเปค และคาดการณ์ราคาของ iPhone 13 Series ที่คาดว่าจะยังคงเปิดตัวทั้งหมด 4 รุ่นเหมือนเดิม ซึ่งได้แก่ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max โดยทั้ง 4 รุ่นจะใช้ชิปเซ็ต Apple A15 Bionic และมีขนาดหน้าจอเท่าเดิมที่ 5.4 นิ้ว 6.1 นิ้ว และ 6.7 นิ้ว ตามลำดับ ซึ่ง iPhone 13 mini กับ iPhone 13 จะมาพร้อมแรมขนาด4 GB ส่วน iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max จะมาพร้อมกับแรมขนาด6 GB สำหรับราคาของ iPhone 13 Series ทั้ง 4 รุ่น คาดการณ์โดยสื่อ myDriver.com สรุปได้ดังนี้ ราคา iPhone 13 mini รุ่น 64 GB ราคา 700 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 21,890 บาท ราคา iPhone 13 mini 128 GB ราคา 750 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 23,390 บาท ราคา iPhone 13 mini รุ่น 256 GB ราคา 850 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 26,490 บาท ราคา iPhone 13 รุ่น 64 GB ราคา 800 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 24,990 บาท ราคา iPhone 13 รุ่น 128 GB ราคา 850 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 26,490 บาท ราคา iPhone 13 รุ่น 256 GB ราคา 950 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 29,590 บาท iPhone 13 Pro รุ่น 128 GB ราคา 150 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 32,690 บาท ราคา iPhone 13 Pro รุ่น 256 GB ราคา 1,150 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 35,890 บาท ราคา iPhone 13 Pro รุ่น 512 GB ราคา 1,350 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 42,090 บาท ราคา iPhone 13 Pro 1 TB ราคา 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 46,790 บาท ราคา iPhone 13 Pro Max รุ่น 128 GB ราคา 1,150 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 35,890 บาท iPhone 13 Pro Max รุ่น 256 GB ราคา 1,250 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 38,990 บาท ราคา iPhone 13 Pro Max รุ่น 512 GB ราคา 1,450 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 45,190 บาท iPhone 13 Pro Max รุ่น 1 TB ราคา 1,600 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 49,890 บาท อย่างไรก็ดี ข้อมูลข้างต้นเป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้น ยังไม่ยืนยันว่ามีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ที่มา gishina.com ภาพ render จากแจ็คฮิงเกิล iOS 15 อนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถลากและวางรูปภาพและแอปข้อความข้ามแอปต่างๆ ได้เหมือน iPad นักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ได้ทดลองใช้ iOS 15 เวอร์ชันเบต้าพบว่าระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ของ iPhone รองรับการลากและวาง หรือ drag and drop สามารถใช้ได้กับข้อความและรูปภาพ ช่วยให้ลากข้ามไปมาระหว่างแอปได้สะดวก ฟีเจอร์ Drag and Drop มีให้ใช้งานบน iPad ตั้งแต่ปี 2017 และในที่สุดก็ขยายมาถึง iPhone แล้วด้วย iOS 15 ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถลากและวางข้ามแอป เพื่อคัดลอกคอนเทนต์ ไม่ใช่แค่เพียงการย้าย ใช้ได้กับรูปภาพเอกสาร และไฟล์จากแอปหนึ่ง แล้วลากไปวางไว้ที่อื่นได้ หากต้องการใช้ฟีเจอร์ Drag and Drop บน iOS 15 ให้กดที่รูปภาพ ข้อความหรือไฟล์ค้างไว้ แล้วใช้นิ้วทั้งสองปัดออกจากแอป แล้วเปิดแอปอื่น โดยไม่ต้องยกนิ้วที่ลากคอนเทนต์ จากนั้นปล่อยรูปภาพข้อความหรือไฟล์เพื่อวางลงในแอปอื่น การแตะที่คอนเทนต์ค้างไว้จะทำให้นิ้วดูเหมือนลอยขึ้นและเกาะติด เมื่อคอนเทนต์ถูกลาก ภาพเคลื่อนไหว และสัญญาณภาพจะระบุปลายทางที่เป็นไปได้ที่คอนเทนต์นั้นจะสามารถวางได้ ฟีเจอร์ Drag and Drop บน iOS 15 ยังรองรับการลากเป็นกลุ่ม ผู้ใช้งานลากรายการเดียวด้วยนิ้วเดียว แล้วในขณะที่ลากให้เลือกรายการเพิ่มเติม โดยแตะรายการเหล่านั้นด้วยอีกนิ้วหนึ่ง รายการที่เลือกจะเคลื่อนที่เข้ามาเข้าหากัน และจะปรากฏซ่อนอยู่ใต้นิ้วที่ลากรายการแรก จากนั้นจะสามารถลากรายการเป็นกลุ่ม แล้ววางลงในแอปอื่นได้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iOS 5 เพิ่มทางเลือกใหม่ให้ผู้ใช้เลือกอัปเดตทั้งหมดหรือเลือกอัปเดตเฉพาะความปลอดภัยโดยยังคงใช้ iOS 4 เหมือนเดิม ปกติแล้วการปล่อยอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ในแต่ละปี ผู้ใช้จะมีแค่ 2 ทางเลือกก็คืออัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่เลย ส่วนคนที่กังวลว่าจะเกิดปัญหาหลังอัปเดต อย่างเช่นแบตหมดไวก็จะใช้เวอร์ชันเดิมไปก่อน แต่สำหรับ iOS 5 ที่เพิ่งเปิดตัวในงาน WWDC 2021 เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเปลี่ยนไปแล้ว เพราะจะมีทางเลือกให้ผู้ใช้ได้ตัดสินใจเลือกก่อนจะอัปเดต นั่นก็คือ อัปเดตเป็น iOS 5 เวอร์ชันเต็มที่มีทั้งฟีเจอร์ใหม่และฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย ใช้ iOS 4 เดิมไปก่อน แต่อัปเดตเฉพาะด้านความปลอดภัย อันที่จริงทุกๆ ครั้งที่มีการปล่อย iOS เวอร์ชันใหม่และเกิดปัญหาด้านการใช้งาน Apple ก็จะปล่อย patch แก้ไขออกมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่ทางเลือกใหม่ในการอัปเดต iOS 5 ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแม้ว่าจะยังไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆได้ แต่ในด้านความปลอดภัยก็ถือว่าได้ตัวอัปเดตล่าสุดไปใช้งานกัน ก่อนที่ผู้ใช้จะตัดสินใจเลือกอัปเดต iOS 5 เวอร์ชันที่คิดว่าเสถียรที่สุด โดย iOS 5 ปล่อยให้นักพัฒนาได้ทดสอบกันแล้ว ส่วนเวอร์ชันสำหรับใช้งานทั่วไป คาดว่าจะปล่อยให้อัปเดตกันในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งอาจเป็นหลังงานเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่อย่าง iPhone 13 ที่มา appleinsider.com ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ